สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ายโมงนะคะ ตอนนี้พากันออกมาห้างค่ะ เอาขยะมาถิ่มแล้วก็ซื้อดอกไม้นะคะ มื้อนี้วันเกิดพ่อใหญ่นะคะ พ่อของพ่อใหญ่นี่ตอนนี้คันมีชีวิตอยู่ก็สิ100 กว่าปีเนาะค่ะ มื้อนี้ครบวันเกิดเพิ่นถึงรอบวันเกิดก็สิมาซื้อดอกไม้ไปวางหลุมให้เพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าสิซื้อสองช่อละค่ะ ให้พี่สาวพ่อใหญ่นำแล้วก็ให้พ่อใหญ่นำเนาะ กำลังจะฮอดห้างพี่น้อง สำหรับอากาศตอนนี้ก็แดดออกอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเย็นนะคะ เพราะว่ามันสิเป็น ปลายฮ้อนเนาะปลายหน้าฮ้อนเริ่มเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ผลินะคะ สังเกตจากต้นไม้เด้อ เห็นว่าใบไม้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ จะเข้าสู่โอ้บ่แม่นใบไม้ผลิ เขาเอิ้นหยัง ใบไม้ร่วง ปลายหน้าฮ้อนนะคะ ปลายหน้าฮ้อนเข้าสู่ใบไม้ร่วง อากาศก็เริ่มเย็นค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะ เขตรอบ บ่ชานเมืองแต่ว่า คันเฮาเลี้ยวเข้าไปข้างในก็สิเป็นกลางเมืองเนาะอันนี้ ขอบมันเนาะเอิ้นว่าขอบยังบ่ถึงชานเมืองนะคะ จักจะเอิ้นจั่งใดเอิ้นบ่ถูกพี่น้อง นึกว่าพ่อใหญ่เลาสิเข้าห้างเมื่อกี้เลาบ่เข้า เลาสิไปเข้าอีกห้างหนึ่ง ใกล้ทางไปโบสถ์นำนะ โอ้ยรถนี่มันดังแคลกแคลกแคลกยามใดสิซ่อมเนาะพ่อเอ้ย ว่าสิซ่อมหากบ่โทรไปถามเขาจักเทื่อบ่จักมันเป็นหยังทางใต้พี่น้อง ถ้าเฮาเลี้ยวลางเทื่อมันสิดังอยู่แคลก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  เดี๋ยวสิจอดทิ้งขยะก่อนแล้วก็สิไปซื้อดอกไม้ คิดว่าเรามามันสิมีเด้อห้างนี่ Säkert har blomma här i Coop.
Ja, ska ha det. I see in the paper.
อ๋อฮะ ถามเพิ่นว่าเจ้ามั่นใจอยู่บ่เพราะว่าทุกเทื่อมาบางเทื่อบ่เห็น เพิ่นว่า
Something motor.
เพิ่นว่าฉันมั่นใจว่ามันมีอยู่ว่าซั่นฉันเบิ่งในอั่นโฆษณาอยู่ว่าซั่น เพิ่นเบิ่งในอั่น กระดาษโฆษณาเขาส่งตามบ้านอ้าวทั้งเว้าทั้งหาวพี่น้องเอ้ย ทั้งเว้าทั้งหาว อ้าวจอดทิ้งขยะก่อน
Kasta skräp först.
ทิ้งขยะก่อนอยู่แล้วแหละ ทิ้งขยะก่อนเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งดอกไม้ที่หลังพี่น้อง ว่ามันสิซื้อให้เอื้อยนำวันนี้วันพิเศษซื้อให้แต่พอก็เลยเอาดอกไม้แดงนะคะ แม่วันนี้เข้าอีกทางนะจ๊ะ ซูซี่ซูซี่ <laughs> สุกที่สิมาแต่ทางพุ่นมื้อนี้ขี่รถมาถนนเส้นใหญ่แล้วอ้อมมาทางนี้ โอ้ Har bara en bil. <laughs> Tre bil så.
Tre.
ตอนแรกเห็นคันเดียววันนี้มีสองมีสาม อ้าว ถึงแล้ว โบสถ์นี่แหละจ้า โบสถ์งามบ่พี่น้อง ก็ฮ้อนแล้วเถ่าเอ้ย เอ้ยคุณน่ะทางเขา ทางเขาก็เจ้ากำลังทำความสะอาดหลุม พนักงาน มีเจ้าหน้าที่ดูแลหลุมนะจ๊ะ เขาจ่ายค่าบำรุงเนาะ ตรงนี้ก็โล่งสีคนโล่งสีคน ดอกไม้ เนี่ยสวย สวยไหม หลุมฝังศพฝรั่งมันบ่เป็นตาย้านคืออันหลุมฝังศพไทยเด้พี่น้อง มันมีดอกไม้มีต้นไม้ มันบ่คือของไทยเนาะ ของไทยเลยเหลื่อมยุบยุบยาบยาบอยู่ <laughs> แนมน่ะมันลังว่าว่างเว้งเด้พี่น้อง มองแล้วมันว่างเว้ง ว่ามันสิซื้อมาให้เอื้อยนั่งมันบ่ซื้อเพิ่นว่าวันพิเศษให้คนเดียว ให้แต่ปู่ ปู่กับย่าแหละอยู่หลุมเดียวกัน โอ้ดมยุดนิด เขาเฮ็ดถนน เขาเกตว่ามันเขาเกตเขาคาดนะพี่น้องมันยางง่ายมันนุ่ม เพราะว่าหินมันแน่น You can't go there for hämta.
เห็นบ่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ หลุมที่ จ่ายตังค์ดูแลรักษา คุณทางนั้นกำลังเฮ็ดซ่อมแซมหลุมฝังศพ ใหม่คือกัน อ๋อ น้องชายเพิ่นมาแต่เช้าแล้วถามอยู่ว่าน้องจะบ่มาบ่ มา เขามาแต่เช้า เบิดตระกูลก็ยังกันอยู่สองคนยังน้องชายกับพ่อใหญ่เท่านั้น บรรยากาศโดยรอบเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยจะ ฉีกดอกไม้ก่อนค่ะ Räcker, räcker. Kan ha det innan om över. ซื้อดอกไม้มันจะมีผงอันใส่สำหรับดอกไม้มันอยู่ได้นานนำนะคะ พ่อใหญ่เอากรรไกรมา อ๋อเดี๋ยวโอเค ของน้อง ของพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่น้อย อันนี้หลุมเอื้อยกับหลุมเอื้อยกับพี่เขยค่ะ ห่างกันสองหลุม เสร็จแล้ว พ่อใหญ่เอาน้ำไปเก็บค่ะ กับเอาขยะไปทิ้ง ถุงที่ห่อดอกไม้มานะคะ มันจะมีหม่องทิ้งอยู่ เดี๋ยวเฮาย่างมานั่งถ่าพ่อใหญ่อยู่นี่เทื่อเราอยากนั่งสูบบุหรี่ พระเจ้าก็จัดดีอยู่ ตรงกลาง มันสิแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะเป็นโซนโซนมันก็สิมีต้นแฮกค่ะ อ้อม Vill du sitta röka? อ๋อ ค่ะ ถามว่าเจ้าสินั่งสูบยาก่อนบ่นั่ง ว่ายิกยิกบร ย่างดีมันนุ่ม <laughs> เด โกเด jättebra เขากำลัง <laughs> อันเขาคาดไว้ มันน่ะเขาเอิ้นหยังพรวนหินเนาะมันละย่างง่ายมันนุ่ม นี่ค่ะ มันก็บ่เป็นตาย้าน Trött. <laughs> De har bygga nytt. Den bygga nytt någonting tror jag.
อันเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ข้างหลุม หลุมส่วนรวมนะคะ หลุมส่วนรวมคืออิหยัง เดี๋ยวแม่น้อยสิพาย่างไปเบิ่ง หลุมส่วนรวมคือพวกที่บ่ได้จ่ายเงิน จ่ายเงินจองหลุมไว้ หรือบ่มีหลุมนะคะ เวลาตายแล้วก็จะเผา เผาอยู่ในตึกสีขาวนี่นะคะ โอ้ย นั่นค่ะ สุดทางนะคะ จะเป็นหลุม หลุมส่วนรวม คือไผบ่มีหลุมก็คืออยู่ตรงนั้นเลยนะคะ เป็นหลุมส่วนรวม หลุมที่พวกบ่ได้จองนะคะ คือพวกบ่มีหลุมฝังศพก็ว่าได้ค่ะ เป็นจุดศูนย์รวมตรงนั้นนะคะ สุดทางที่แม่น้อยซี้ สำหรับคนที่ไม่ได้จ่ายเป็นหลุมไว้ ก็สิประมาณนี้ บรรยากาศโดยรอบเนาะ พ่อใหญ่ก็สินั่ง นี่แหละคนเฮาตายแล้วก็เท่านั้นแหละพี่น้อง ตอนอยู่ก็แก่งแย่งชิงดี แต่ก็บ่ว่าไผดอก คนเฮาบางครั้งบางอารมณ์มันก็มีรักโลภโกรธหลงเนาะ แต่พระในวัดก็ยังฆ่ากันย้อนอารมณ์สูน สาหยังเฮาแม่นบ่ล่ะ Om pappa det lever, hur mycket gammal han? 100 år ungefär, pappa. มันคือโดนแท้ น้ำปักมือ
Fem.
คิดอยู่พี่น้อง คิดอยู่ มันหลายๆ ตัวเลขคิดยาก
114.
114. Nej, 100. Hur gammal 100?
Hur gammal han var?
อ๋อ 100.
Ja, 79.
ลาวตายตอนอายุ 79 ปีนะคะ ถ้ามื้อนี้ลาวอยู่ ลาวสิอายุ 114 ปีค่ะ ปู่แม่ใหญ่น้อยนะคะ ลาวตายตอน 79 อ๋อ
Han skulle ha fyllt 80.
79 เกือบ 80 ลาวตาย พ่อใหญ่ว่า แต่ว่าถ้าลาวยังอยู่ตอนนี้ มื้อนี้นะ ลาวสิ 114 ปีนะคะ ซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง 79 กับ 114 มื้อนี้บอกเลขแล้ว มื้ออื่นหวยออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า Inte så varm idag, det är okej. Inte så varm, inte så kall. Det är okej. บ่หนาวบ่ฮ้อน อากาศกำลังดี เอาละจ้ะ สำหรับผู้เสี่ยงโชคนะคะ อย่าลืมนะคะ 114 และ 79 นะคะ ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ